สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเพียวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะกล่องรีวิวนะคะคอลลาเจนตัวหนึ่งที่เพียวเนี่ยเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะคะแต่วันนี้จะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเราเนี่ยกลับมาทานตัวนี้อีกแล้วนะเพราะว่าช่วงนี้นะคะไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่ทำงานเยอะนอนดึกนะคะก็เลยรู้สึกว่าอยากจะกลับมาเริ่มดูแลตัวเองนะแบบว่าทั้งพักผ่อนได้เพียงพอนะคะดื่มน้ำผลไม้และที่สำคัญเนี่ยเราก็ต้องมีตัวคอลลาเจนเข้ามาช่วยนะและสำหรับตัวคอลลาเจนที่เราจะเอามาแกะกล่องกันคือนี่เลยค่ะคอลลี่คอลลาเจนไลโคปีนตัวนี้นะคะทุกคนมาให้ดูแบบ2กล่องแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าเขามีขนาดที่เป็นกล่องใหญ่นะคะแล้วก็มีขนาดกล่องเล็กเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะว่าแต่ละกล่องเนี่ยเขามีกี่ซองนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าคอลลี่พลัสไลโคปีนกันก่อนนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาดูนะจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะเจ้าตัว Colly Plus Lycopene นะคะเขาเป็นคอลลาเจนนำเข้าจากญี่ปุ่นนะว่าจะเป็นตัวคอลลาเจน 6,500 มิลลิกรัมซึ่งเป็นปริมาณที่ร่างกายของเราสามารถดูดซึมไปใช้งานได้ง่ายนะคะแล้วก็นำไปใช้ได้ทั้งหมดเลย 100% นอกจากจะเป็นตัวคอลลาเจนแล้วนะคะเขาก็ยังมีสารสกัดอื่นๆที่ผสมมาด้วยเช่นพวก zinc ที่จะช่วยควบคุมความมันนะคะลดสิวแล้วก็มีวิตามินซีนะคะช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระแล้วก็ที่สำคัญพระเอกตามชื่อเลยนะคะนั่นก็คือไลโคปีนจากมะเขือเทศค่ะเขาบอกว่าถ้าเรานะคะทานอย่างเป็นประจำอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวของเรานะคะดูนุ่มขึ้นลื่นๆขึ้นนะคะแล้วก็ดูใสขึ้นนะไม่มันไม่หมองคล้ำและที่สำคัญก็คือไม่โทรมนะคะดูสดใสขึ้นตัวนี้นะคะเขาเป็นตัวคอลลาเจนเปปไทด์ค่ะคอลลาเจนที่ผ่านระบบการย่อยโดยเอนไซม์นะคะจนมีโมเลกุลที่เล็กมากกว่าตัวคอลลาเจนอื่นๆเพราะว่าเปปไทด์นะคะเป็นอนุพันธ์ย่อยที่สุดในโปรตีนก็เลยทำให้ร่างกายของเรานะคะสามารถดูดซึมแล้วก็นำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วนะคะจะได้รับประสิทธิภาพในอย่างเต็มที่เลยช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนนะคะแล้วก็อิลาสตินให้กับผิวของเราเนี่ยได้เร็วขึ้นนะคะก็จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นกระชับชุ่มชื้นแล้วก็เนียนๆนะให้กับผิวของเรานะคะนอกจากนี้ยังมีตัวไกลซีนค่ะก็จะเป็นตัวกรดอะมิโนนะคะที่พบมากเป็นอันดับ2ในตัวโปรตีนแล้วก็เอนไซม์จะช่วยในการสังเคราะห์พวกกรดอะมิโนที่มันมีมากมายหลากหลายชนิดทำให้ร่างกายโดยรวมนะคะมีพลังงานจำเป็นต่อการสังเคราะห์พวกกรดอะมิโนตัวอื่นๆแล้วก็เป็นสารตั้งต้นในการผลิตสารกลูตาไทโอนด้วยนะคะสำหรับสารกลูตาไทโอนเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีนะคะว่าจะมีส่วนช่วยให้ผิวของเรานะคะสว่างแล้วก็สดใสขึ้นและแน่นอนในคอลลาเจนตัวนี้นะคะเขาก็มีส่วนผสมของวิตามินซีมาด้วยซึ่งตัววิตามินซีนี้นะคะเป็นส่วนสำคัญมากๆเวลาที่เราทานคอลลาเจนนะเพราะว่าตัววิตามินซีช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวของเรานะคะเต่งตึงแล้วก็ยืดหยุ่นขึ้นแล้วก็ช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะนะคะแล้วก็ช่วยชะลอริ้วรอยก่อนวัยด้วยค่ะต่อมาสารไลโคปีนนะคะก็คือนี่เลยมาจากเจ้ามะเขือเทศที่เขาใส่มานะคะซึ่งช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์ในร่างกายนะคะแล้วก็ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไลโคปีนจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตบนใบหน้าของเรานะคะหรือที่เราเรียกว่าเลือดฝาดเหมือนเวลาที่หลายๆคนบอกว่ากินมะเขือเทศเข้าไปก็จะดูแก้มมีเลือดฝาดถ้าใครไม่ชอบทานมะเขือเทศเพียวๆงั้นก็คือ ทานตัวนี้ได้นะคะ วิธีการทานเจ้าตัว Colly Plus Lycopene ตัวนี้นะคะ ง่ายมากๆเลย Colly Plus Lycopene 1 ซอง ชงกับน้ำธรรมดาหรือว่าน้ำเย็นนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะ แล้วก็ดื่มตอนเช้าหรือว่าตอนท้องว่างนะคะ อย่างเพียวเนี่ยจะชอบดื่มตอนเช้าเหมือนแบบว่าตื่นมาแล้วก็อยากได้อะไร fresh fresh แบบว่าผลไม้ผลไม้อะไรอย่างนี้ทานนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยรสชาติดีมากๆ สดชื่นนะคะ ไม่เหม็นคาวเลย เจ้ากล่องใหญ่ตัวนี้นะคะ เขามีทั้งหมด 15 ซองนะคะ แต่ว่าตัวนี้มีแถม 1 ซองด้วยนะคะ รวมเป็นทั้งหมด 16 ซองนะคะ เปิดออกมาข้างในก็จะเป็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็คือเราสามารถวางไว้ตรงแบบบริเวณอาจจะตู้เย็นหรือว่าใกล้ๆมือเราที่เราสามารถชงทานได้ง่ายอย่างนี้นะคะ แล้วก็ซองเล็กแบบนี้ข้างในจะมีทั้งหมด 3 ซองแบบนี้นะคะ กล่องเขาโอเคนะ แบบมันหยิบจับใช้งานง่าย คือมันเหมือนแบบเอ้ยเปิดแกะปุ๊บวางแล้วก็แบบหยิบได้เลยไม่ต้องมาพับเก็บให้มันวุ่นวายนะคะ เปิดมาปุ๊บนี่ก็เป็นซองเหมือนกันไม่ได้ว่าจะเล็กกว่าหรือใดๆนะคะนี่ทุกคนเพียงแต่ว่าเขาจะมีขนาด 2 ขนาดก็คือใครสะดวกซื้อแบบไหนเยอะๆอยากทานทีเดียวก็นี่เลย ซื้อเป็นแบบกล่องใหญ่ไปเลยนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่เคยทานแล้วอยากลองก็แนะนำให้ลองซื้อเป็นซองเล็กมาก่อน อย่างเพียวแนะนำนะให้เพื่อนๆทานต่อเนื่องกันนะคะ อย่างเพียวเนี่ยทานประมาณ 2 อาทิตย์ก็รู้สึกว่าผิวมีความลื่นขึ้น แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นว่าเอ้ยมันสว่างอะไรขนาดนั้นนะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์เนี่ยรู้สึกผิวลื่นขึ้นนุ่มๆขึ้น แต่ว่าพอทานไปประมาณ 1 เดือนเราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบ มันไม่โทรมนะคะ มันดูสดใสดูมีเลือดฝาดขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวก่อน อันนี้เหมือนมันแกะแบบสวยงามกว่านั้นได้ทุกคน นี่มันแกะแบบนี้ได้ค่ะ นี่ก็คือง่ายกว่าเมื่อกี้ปึ๊บหยิบอย่างนี้ได้เลยนะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะ แนะนำให้ทานวันละ1ซองนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ลองในช่วงแรกนะคะ 7 วันแรกทานวันละ2ซองไปเลยนะคะ ก็คือทานตอนเช้า หรือว่าจะเป็นตอนท้องว่างก็ได้นะ ใครที่อยากซื้อนะคะ แบบกล่องใหญ่นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายนะคะ วัตสันบูธร้านยาเพรียวในบิ๊กซีนะคะ ร้านยาชั้นนำแล้วก็ร้านบิวตี้ชั้นนำเลย แต่ว่ากล่องเล็กแบบเมื่อกี้สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven และมินิบิ๊กซีทุกสาขานะคะ ก็ไปลองดูกันได้นะคะทุกคน วันนี้เอามาแชร์กันแค่นี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเกิดใครอยากดูผลลัพธ์มากกว่านี้ก็เดี๋ยวติดตามใน IG ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในสตอรี่ให้ดูนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้าทุกคน บ๊ายบาย